ทุกคนวันนี้หลังจาก <laughs> จริงๆคลิปนี้น่าจะต้องปล่อยหลังจากที่ teaser ปล่อยออกมาแบบประมาณวันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนมันมีอะไรให้เราดูเยอะมาก Orbis ปล่อยงานออกมาแบบอีกเยอะแบบมากที่สุดในโลกคือปุ่นตามไม่ทันสารภาพเลยว่ามันมีหลายคลิปมากที่เราแบบพยายามตามเก็บอยู่ <laughs> วันนี้ก็เลย ว่างก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึง วิเคราะห์ recap MV Sour and Sweet ตัวเต็มนะคะหลังจากที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 28 ตอน 4 โมงเย็นประเทศไทยแล้วก็ เราก็เลยวันนี้จะมาพูดถึงว่าMV เนี่ยในความคิดของเราอะเราวิเคราะห์ออกมาว่า MV เขาต้องการจะสื่ออะไรมาถึงเราแล้วก็สื่ออะไรเกี่ยวกับเพลงกับตัวน้องเองแล้วก็ MV เป็นยังไงกันบ้างนะคะโดยวันนี้เราจะทำเป็นซีนทั้งหมด กลืนน้ำลายเลยค่ะ31 ถึงประมาณ 32 ซีนโดย อาจจะยาวนิดนึงคลิปนี้ <laughs> เพราะครั้งที่แล้วตอนที่ทำวิเคราะห์ teaser ไหมก็เกือบครึ่งชั่วโมง teaser แบบ20 วิครึ่งชั่วโมงนี้ MV 3 นาทีก็สู้ค่ะจะพยายาม recap ให้มันสั้นพยายามให้มันสั้นลงนะคะแต่ว่าไปเลยดีกว่างั้นถ้า <laughs> ได้สั้นต้องไม่พูดมากนะวันนี้โอเคโดยซีนแรก ปุ่นจะไล่ไปตาม คือต้องบอกก่อนว่าใน MV มันจะมี part ที่เรารู้สึกว่ามีการย้อนกลับแบบเล่าถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วอะแต่เล่าย้อนกลับก็มีเหมือนแบบว่า เนื้อเรื่องมันแบบสวิตช์ไปมาบางส่วนในช่วงท้ายแต่ว่าครั้งนี้เราจะพูดในมุมที่ เรื่องราวมันต่อเนื่องกันไปเลยแบบว่าตาม MV ตามซีนของ MV ปุ๊บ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 ไปเลยจนถึงนาทีสุดท้ายนะคะ ซีนแรกแบบสวยมากซีนแรกสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ เราได้ยินเสียง มันเป็นเสียงเหมือนเสียงซาวแบบเผา อะไรสักอย่างมันเสียงแบบเสียงไฟลุกอะทุกคนแบบเหมือนเสียงไม้โดนไฟเผาแล้วมันจะเป็นเสียงอย่างนั้นอะ ซึ่ง ที่เราเห็นว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับไฟก็คือ แสงที่เข้าที่หน้าน้องแบมอะค่ะมันมีความแบบเหมือนมีแสงที่เหมือนน้องยืนอยู่แล้วข้างหน้ามันมีการเผาไหม้เกิดขึ้น ในขณะที่เราพูดอยู่ น้องแบมก็ทวิต <laughs> ออบิสก็ยังทวิตไม่หยุดถ้าทุกคนได้ยินเสียงแจ้งเตือนนั่นคือของออบิสนะคะ นั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่า มันเหมือนแบบว่ามีการเผาไหม้อยู่ข้างหน้าซึ่งเราคิดว่าเอ๊ะ ถ้าให้เราเดาเราเอ๊ะเหมือนมีการเผาหลักฐานหรือทำลายหลักฐานหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งก็คือชุดจะไม่มีการ ใส่แจ็คเก็ตจะเป็นเสื้อข้างในสีขาวอย่างเดียว เนาะก็คือให้เราเดาอันเนี้ยไม่เจาะจงว่าเป็น sour หรือเป็น sweet ไม่เจาะจงว่าเป็นนักสืบหรือ คนที่ใส่หน้ากาก เหมือนเป็นจุดกึ่งกลางอะทุกคน แล้วก็ฟอนต์สีฟอนต์ทุกคนจะเห็นว่า ในอัลบั้ม Sour สีฟอนต์จะเป็นสีขาว อัลบั้ม Sweet สีฟอนต์จะเป็นสีแดง คือมันจะตรงข้ามกัน แต่ สีฟอนต์เป็นสีชมพู เรารู้สึกว่าเหมือนเขาจะต้องการสื่อสารว่าจุดเนี้ย ตรงเนี้ย สีชมพูมันคือจุดตรงกลางระหว่าง การผสมระหว่างสีขาวกับสีแดงถูกไหม มันเหมือนว่าทั้งชุด แล้วก็ฟอนต์มันเหมือนบอกว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ทั้ง Sour แล้วก็ไม่ใช่ทั้ง Sweet หรือแบบอาจจะเป็นจุดตรงกลางระหว่าง Sour และ Sweet นั่นเองนะคะ โอเค ต่อมามาที่ซีนที่สองแบบมันจะเป็นซีนตัดๆ คือแบบเป็นเหมือนเสียงรถ แล้วก็จมน้ำ แล้วก็เสียงน้ำ แล้วก็เสียงฮอ เรารู้สึกว่ามันคือการหลบหนี มันเหมือนแบบว่ามีการหลบหนีกันเกิดขึ้นจากตอน teaser ก็มีซีนประมาณนี้ แต่ไม่เห็นฮอลเนาะ อลังการมากทุกคน แบบ MV ลงทุนสุดๆอะแบบ ต้องยอมรับจริงๆว่า MV แบบทำให้เรารู้สึกแบบ ฉันจะดูให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาทำ ฉันจะดูแล้วดูอีกอะ รู้สึกว่าถึงการหลบหนีมีทั้งแบบทางบก ทางเรือ แล้วก็ทางฮอทางอากาศเหมือนแบบฮอแบบส่องไปแบบหาในแบบผิวน้ำอะไร feel เนี้ย น่าจะเป็น feel การหลบหนีของตัว Sweet ของตัวหน้ากาก ต่อมานะคะ มาที่ซีนที่3ซีนที่3เนี่ย มันฉายในตอนที่ เหมือนตอน teaser ก็คือมีคำว่า Sweet คำว่า Sweet มันเหมือนการทิ้งร่องรอยของฆาตกร หรือการทิ้งร่องรอยของผู้ต้องหานั่นเองทุกคน มันเหมือนเป็นซีนของที่เกิดเหตุ อยู่ดีเขาก็แบบ ฉายซีนหลบหนีเสร็จแล้วมาฉายซีนที่เกิดเหตุอะ ต่อมานะคะ ซีนที่4เป็นซีนถอดหน้ากาก เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการ ถอดหน้ากากจาก Sweet เป็น Sour ต้องยอมรับก่อนว่าตรงนี้ต้องยอมรับก่อนว่าตอนนี้เรารู้แล้วนะว่าคนที่ใส่หน้ากากคือตัว Sweet แล้วก็คนที่เป็นนักสืบใน part นักสืบคือ Sour เนาะงั้นเราจะพูดอย่างนี้เนาะเป็นว่านักสืบกับตัว Sweet อันนี้เหมือนแบบซีนถอดหน้ากากเหมือนมันย้อนกลับไปแบบตรงเนี้ยตรงข้างหน้ามันค่อนข้างจะแบบตัดภาพเร็วๆแล้วก็ค่อนข้างแบบว่าสับสนนิดนึงว่า ไทม์ไลน์มันเป็นยังไงเนาะ เอาเป็นว่าเป็นการแบบถอดหน้ากากเป็นเหมือนแบบซีนเริ่มเลยนะ อ่ะซีนต่อมาซีนนี้พอเราออกแล้วว่าหลังจากทำไมถึงเป็นซีนถอดหน้ากาก มันเหมือนว่า ถอดหน้ากากจาก Sweet มาเป็น Sour มาเป็นนักสืบ ซีนแบบนักสืบแล้วมีการแบบมีทีมด้วยอะทุกคนมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบว่า มันเป็นงานใหญ่มันเป็นแบบการสืบที่มันเป็นแบบมีทีมเข้ามาสืบเยอะๆแล้วก็การที่มีทีมเท่ากับว่าถ้าตัวนักสืบทำอะไรอ่ะ มันจะต้องรัดกุมมันจะต้องมีความแบบว่า ถ้าเขาจะทำอะไรทีมก็ต้องรู้ถูกไหมฉะนั้นอ่ะเขาอาจจะต้องทำงานแบบจริงจังแบบว่า ถ้าวันหนึ่งเขารู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ใส่หน้ากากอ่ะเขาจะทำยังไง ให้เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้เขาก็อยู่กับทีมมีทีมตามติดอยู่ตลอดอ่ะ ต่อมาซีนเนี้ยสวยมากเลยอ่ะทุกคนภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวสวยมากบาเป็นแบบถ่ายเงาแล้วก็ช้อนขึ้นไปเป็นตัว Sweet เป็นตัว Sour ผู้ผิดช้อนขึ้นไปเป็นตัว Sour เรารู้สึกว่ามันมักจะมีซีนที่เป็น ซีนที่ทำให้เราเห็นเหมือนคนเหมือนคนเดียวแต่มีสองคนน่ะอันนี้มันเหมือนเป็นซีนแทรกเข้ามาแบบ เป็นตัว Sour เป็นตัวนักสืบแต่ว่าทำให้เราเห็นเหมือนแบบ เหมือนมีสองคนเหมือนมีเงาเหมือนมีอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นซีนที่ทำให้ มีความรู้สึกว่าเขาสอดแทรกเข้ามาเฉยๆอาจจะไม่ได้ โยงกับเรื่องราวอะไรแต่ทำให้ เราเห็นภาพว่าเฮ้ยมันมีสองคนมันมีด้านตรงข้ามกันมันมี reflect กันอะไรเงี้ย ซีนต่อไปซีนเนี้ยเป็นซีนที่ชอบที่สุดคือซีนนี้ซีนแบบ location นี้ทุกซีนชอบที่สุดคือหล่อมาก <laughs> หล่อมากด้วยความสีด้วยความ mood ด้วยความอารมณ์เป็นซีนที่ใช้เรารู้สึกว่าน้องแบมมีซีนเนี้ยเป็นซีนที่ location นี้เป็น location ที่น้องแบมแบบใส่การแสดงเข้าไปเยอะอะมัน ซีนที่เป็นตัวนักสืบอะจะมีความ emotional หน่อยจะมีความแบบเหมือนมีความเครียดมีความกังวลมีความสับสนอยู่ในตัวนักสืบอะ เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นภาระงานที่เขาจะต้องไปสืบหาฆาตกรที่หรือนักโทษที่แบบมันเป็นงานใหญ่แล้วมันก็เหมือนแบบว่าทำให้ตัวละครตัวนักสืบอะมีความสับสนมีความเครียดอยู่แล้วเราชอบซีนเนี้ยเขาแล้วซีนมันเป็นสีแบบสีชาๆทุกคนแต่เขาเล่นกับ น้ำที่กินอะแอลกอฮอล์อะไร feel เนี้ยเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยเราชอบนะเราชอบซีนแบบซีนนี้มาก location นี้มาก แล้วก็ ต่อมานะคะจะเป็นซีนนี้ก็คือเรามันเหมือนเฉลยซีนที่หนึ่งที่เราบอกว่าเราได้ยินเสียงมันมีการเผาไหม้อ่ะเป็นเสียงเผาแล้วก็มีเหมือนแสงไฟ ก็จริงมีการเผาคำว่า sour and sweet ด้วยแล้วก็แบบ เท่มากอ่ะซีนนี้เราชอบอ่ะแบบสวยมากต่อมานะคะซีนต่อไปก็จะเห็นว่าตัวนักสืบอะตัวน้องแบมใน part sour หรือ part นักสืบอะมีความแบบยิ่งใส่อารมณ์เข้าไปในตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นอะแบบ เราชอบมากอะเรารู้สึกว่าเอ้ยเราได้เห็น part ของการแสดงน้องแบมด้วยในซีนที่เป็นตัวนักสืบเพราะว่า ซีนตัวนักสืบมันดูเป็นคนแบบเป็นมนุษย์ที่แบบ ทั้งความถูกต้องและความถูกต้องความจริงและ คือความถูกต้องกับความจริงมันกำลังขัดแย้งกันในตัวเขาอยู่แต่เราไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้รู้หรอกว่าตัวเขาเองเป็นตัว Sweet แต่ว่ามันคงมี something บางอย่างแบบ hint บางอย่างที่ทำให้เขายิ่งสืบเข้าไปมันจะยิ่งรู้ความจริงอะทำให้ตัวนักสืบก็จะมีความสับสน การแสดงออกของตัวนักสืบเลยมีความแบบเป็นอย่างเงี้ยซึ่งเราชอบมากว่าแบบเป็นซีนที่ทำให้เราเห็นกับ part ของการแสดงอะของน้องซึ่งน้องดูเหมาะกับบทบาท feel อย่างเงี้ย feel นักสืบอารมณ์หน่อยๆมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมีการแสดงอารมณ์ที่ซับซ้อนเยอะมากอะ ต่อไปวูเป็นน้ำสีเขียวแล้วก็เป็นวูนะคะเป็นแบบเม็ดยาแล้วเขียนว่าวูเราเห็นคอมเมนต์หนึ่ง ในช่อง YouTube ของเราเขาเขียนว่าเหมือนมันเป็นแบบเหมือนแบบมีการกินยาที่รักษาโรคที่เป็นแบบว่าสองบุคลิก แบบเขาเรียกอะไรนะเป็นโรคสองบุคลิกอะทุกคนแล้วก็แบบเหมือนน้องกินยาแล้วคราวนี้เรารู้สึกมันอาจจะเป็นไปได้เพราะก็เลยเอาตัวยามาเป็นแบบว่าตัว hint หนึ่ง hint ใน MV อะ ฮูคือ ตอนเนี้ยอาจจะแบบว่าตัวคนที่กินอะก็คือคนนักสืบกินเข้าไปนะเขียนว่าวูคือเหมือนแบบว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าตัว เหมือนเป็นคำถามว่า ฉันคือใครหรือเป็นคำถามว่าตัวใส่หน้ากากคือใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซีนกินยาหล่อมากจบ <laughs> การรีวิวซีนนี้คือหล่อมาก มา มันเป็นซีนนี้ ตอนแรกอ่ะ ซีนเนี้ยเราตั้งคำถามแล้วก็แบบสงสัยว่า location เนี้ยมันเป็น location ของใคร หรือเป็น location ตรงไหน แล้วทำไม มียาโต๊ะมีอะไรบ้างมียามีรูปของหน้ากาก ซึ่งใส่กรอบเดี๋ยวค่อยๆ มีรูปของหน้ากากซึ่งใส่กรอบ แล้วก็มีเหมือนแบบว่าสีเหลืองๆอ่ะแบบที่ไว้ตั้งไว้ที่เกิดเหตุแบบว่าอันนี้คือแบบที่เกิดเหตุที่1ที่2ที่3ที่4ที่5อะไรเงี้ย ตอนแรกเราคิดว่า ทำไม ตัวละครที่ตัวที่เป็นนักสืบถึงมีรูปของ หน้ากากแล้วถึงขั้นใส่กรอบซึ่งเราสงสัยว่าเฮ้ยการที่แบบมีรูปฆาตกรหรือมีรูป นักโทษที่ใส่กรอบไว้มันดูแปลกๆมันดูขัดกับการเป็นนักสืบหรือเปล่าทำไมถึงห้องที่มีนักสืบถึงมีรูปอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นคำถามว่าเอ้ย อะไรนะนักสืบจะไปใส่กรอบรูปของฆาตกรหรือรูปของคนร้ายทำไมอะไรเงี้ย มาต่อมานะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีเฉลยว่าทำไม <laughs> ตัดมาซีนนี้ก็จะเป็นแบบส่วนมากซีนแล้วก็ซีนเนี้ยจะเป็นซีนแบบมีความรู้สึกสับสนใส่ชุดสีขาวอีกแล้วไม่เป็น sweet หรือ sour นะมีความสับสนแบบแต่ซีนสวยมากอะทุกคนห้องเนี้ยคือ location เยอะมากนี่ location ที่เท่าไหร่แล้วอะคือ location เยอะมากจริงๆสวยมากห้องเนี้ยมีความแบบมันเขาทำภาพออกมาเคลื่อนไหวให้มีความรู้สึกสับสนมึนงง น่าจะแบบสื่อถึงความรู้สึกตัวละครตอนนั้นน่ะ มาซีนนี้ก็คือซีนเฉลยนะคะว่าทำไมตัวนักสืบที่เขาถ่ายเห็นแค่แบบตอนกินยาแล้วก็นั่งที่โต๊ะถึงมีรูปของตัว ใส่หน้ากากใส่กรอบเพราะว่ามันคือห้องของสวีทหรือห้องของหน้ากากนั่นเองนะคะทุกคนคือตอนแรกเราเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นห้องของ นักสืบหรือเปล่าห้องแบบห้องทำงานอะไรเงี้ยเปล่ามันคือที่เกิดเหตุ ที่คุณนักสืบอะไป อยู่ที่ที่เกิดเหตุซีนนี้เยอะมากซีนนี้มีอะไรให้พูดเยอะ หนึ่งเราตั้งคำถามว่า แล้ว เขาทำให้เหมือนกับว่ายาที่คุณนักสืบกินเข้าไปอะ ตั้งอยู่ที่ที่เกิดเหตุอยู่แล้วเก็ตว่าแบบว่าไม่คือนึกภาพไหมว่าซีนเนี้ยมันเป็นซีนหลังจากที่คุณนักสืบกินยาใช่ไหมแล้วซีนเนี้ย ยาก็ยังตั้งอยู่บนโต๊ะ ทั้งที่สมมติพฤติกรรมมนุษย์ปกติถ้าสมมติคุณเอายาไปกินในที่เกิดเหตุอะไรเงี้ยมันก็แปลกๆแล้วหนึ่ง แล้วทำไมยาถึงตั้งอยู่ทำไมไม่เก็บใส่กระเป๋าแล้วก็แบบทำงานต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยรู้ว่าอ้าวหรือว่าเป็นยาของสวีทแล้วทำไมคุณนักสืบถึงไปกินอ่ะสองมีคำว่าสวีท ก็คืออย่างที่เราบอกเสมอว่ามันคือเหมือนแบบว่า คนร้ายทิ้งร่องรอยทิ้งเอาไว้ให้แบบว่า เหมือนฉันเป็นคนทำจริงๆแบบว่าประมาณว่าแบบฉันเป็นคนทำนะแต่ว่าจับฉันไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย ซีนเนี้ยสวยเราชอบซีนนี้มากแล้วก็มันเป็นแล้วก็ซีนนี้อย่างหนึ่งที่เราชอบคือแสงของซีนมันสวยมาก คือมันจะมีแสงธรรมชาติเข้ามาก็คือเป็นแสงที่น่าจะเข้ามาจากทางหน้าต่างแล้วก็มันจะมีแสงสีเขียวๆที่อยู่ข้างหลัง เรารู้สึกว่าแสงสีเขียวมันทำให้ความรู้สึกเราแบบมันคือการสืบคดีจริงๆอะมันเหมือนแบบว่าแสงเขียวของแบบอะไรนะลูมินอลที่เอาไว้ ตรวจจับเลือดอะแบบว่าถ้าสมมติเลือดมันมีร่องรอยเลือดแล้วมีการเช็ดออกแล้วก็เอาผงลูมินอลไปทาหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ใช้แสงอะแล้วก็ปิดไฟใช้แสงอะไรส่องมันจะกลายเป็นแบบว่าสีเขียวสีน้ำเงินโผล่ขึ้นมาก็จะรู้ว่าตรงนั้นอะมันมีจุดที่มีเลือดอยู่เพราะเลือดจะทำปฏิกิริยากับผงลูมินอลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะแล้วรู้สึกว่าซีนนี้มันทำให้ดูมีการแบบสืบคดีจริงๆดูมีการแบบว่า ค้นหาที่เกิดเหตุจริงๆแล้วก็ซีนนี้ก็เป็นซีนที่เกิดเหตุนั่นเองเนาะ ต่อมามันก็จะตัดมาถึงซีนเนี้ยมันจะเป็นตัดระหว่างตัวสวีท แล้วก็ซาวเวอร์ ก็คือซีนที่เป็นแบบคนที่ใส่โค้ทสีขาวใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีขาวอยู่จุดเดียวกับ จุดที่ ซาวเวอร์มาเจอหรือคุณนักสืบมาเจอแล้วก็ร่องรอยที่ทิ้งเอาไว้ก็คือเป็นการ์ดที่ข้างหน้าเขียนว่าข้างหน้าข้างหลังเขียนว่าสวีทแล้วก็ซาวเวอร์แล้วคุณนักสืบก็ถือขึ้นมาสวีทจะเป็นสีดำไหมซาวเวอร์จะเป็นสีขาว เนี่ย Sweet เป็นสีดำ Sour เป็นสีขาวเป็น location เดียวกันแต่คนละเวลาหรือเปล่า ต่อมาก็จะเป็นซีน feel แบบนักสืบเริ่มมีความสับสนแต่ว่าสับสนตรงเนี้ยเรารู้สึกว่า มันมีคนอื่นๆอยู่ในซีนด้วยก็คือน่าจะเป็นทีมที่มาสืบคดีด้วยกันกับคุณนักสืบ แต่ความสับสนตรงเนี้ยแบบความแบบภาพเบลอๆตรงเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าหรือคุณนักสืบเริ่มระแคะระคายแต่ ไม่ยอมบอกกับเพื่อนร่วมทีมประมาณว่าแบบคุณนักสืบเก็บบัตรที่เป็น Sweet Sour ได้ใช่ไหมแล้วก็เริ่มแบบอยู่ที่ location ที่เกิดเหตุแต่อาจจะเป็นความสับสนที่ จะบอกกับเพื่อนร่วมทีมดีไหมหรือเราควรเก็บเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยแบบ มันเป็นความสับสนที่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะสับสนเรื่องนี้ ต่อมาก็จะเป็นซีน location outdoor นะก็คือจะมีการแบบไปที่แปะป้ายประกาศที่ตามหา น่าจะเป็นซีนที่นักสืบออกไปหา ข้างนอก outdoor แล้วเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบว่าไปตามมีความเขาน่าจะสงสัยผู้หญิงคนเนี้ย ว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นตัวหน้ากากหรือเปล่าก็เลยมีการตามสะกดรอยตามผู้หญิงคนเนี้ย ทำไมรู้สึกว่าเอ๊ะ คุณนักสืบอาจจะแค่ระแคะระคายยังไม่แบบความคือเขายังไม่รู้ความจริงว่าตัวเองต่างหากที่เป็นตัวสวีทนั่นแหละอะไรเงี้ยเขาน่าจะแบบว่าเหมือนพยายามแบบว่า กำลังแข่งขันกับความรู้สึกตัวเองอยู่อะเพราะมันมีหลายซีนที่ทำให้แบบคุณนักสืบดูสับสนน่ะ แล้วก็นี่ซีนที่เราชอบอีกแล้วก็คือซีนที่เป็น location เนี้ยร้าน นั่งดื่มอะ มีเขียนว่า evil and good evil or good หรือ evil and good evil and ก็อันนี้มันจะเป็น อย่างนี้หรือเท่ากับ และหรือ นั่นแหละ evil หรือ good ประมาณว่าแล้วคุณนักสืบก็แบบทำเป็นแบบเหมือนมองว่าใครเป็นคนเอามาเขียนอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบว่า มันมีใครสักคนหนึ่งพยายามชี้ทางให้คุณนักสืบรู้ตัวตนว่าตัวเองนั่นแหละก็คือแบบ ตัวหน้ากากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเขียนนั่นแหละหรือว่าตัวแบบในร่างของสวีทเป็นคนเขียนเอาไว้อะ อันนี้ซีนสวยอีกแล้วเป็นซีนที่สวยแบบ ซีนสวยมากแบบหล่อมาก เป็นซีนที่ดีมากทุกคนแบบ location ไม่ซ้ำจำแทบไม่ได้แบบลงทุนสุดคือมันเป็นซีนเฉยๆเป็นซีนแบบซีนผ่านซีนแบบซีนที่แบบสื่ออารมณ์แต่แบบเขาแบบไปถ่ายอีก location หนึ่งแล้วก็ costume อีก costume หนึ่งซึ่งผมอีกผมหนึ่ง <laughs> สุดยอดอะเรายอมจริงๆว่าสุดยอดมาก ต่อมาก็เหมือน ซีนต่อมาจะเป็นซีนที่เหมือนแบบว่า มีคนเหมือนเข้าเหมือนแบบ เหมือนเข้ามาเจอใน location นี้แล้วอะแล้วก็แบบบุกเข้ามาเสร็จ เจอตัวสวีท แบบถือมีดอย่างเงี้ย ตัวสวีทน่าจะเป็นแบบเหมือนการต่อสู้การหลบหนี feel นั้น แล้วก็เสื้อสวีทอ่ะก็แบบเหมือนมีงูตัวหนึ่งอ่ะโดนมีดปักอยู่ด้วยนะแบบถือมีดอยู่แสดงว่าตัวงูที่ถือมีดก็คือตัวสวีทแล้วอีกตัวหนึ่งก็ใส่เป็นงูสีดำก็น่าจะเป็นซาวเวอร์อะไรเงี้ยชอบ loca ชอบไม่ใช่ location ชอบ detail ชุดมาก ต่อมานะคะก็เป็นซีนนี้ ยาก็จะมียาที่คุณนักสืบกินเข้าไปอ่ะมันเหมือนแบบว่าซีนเนี้ยมันจะขึ้นเม็ดยาเป็นคำว่า sour and sweet แบบแล้วก็เป็นรูปมันจะมีซีนพอเม็ดยาตกลงไปใช่ป่ะมันเป็นซีนแบบเหมือนเป็นซีนแบบภาพแบบเห็นแสงน้อยๆแต่เป็นชุดของคุณนักสืบอะเหมือนแบบว่า เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาน่าจะรู้ความจริงแล้วว่าเขาอะก็คือสวีท นั่นแหละ แล้วก็เป็นซีนวิ่งหนีหูซีนนี้สวยมาก ซีนสวยมากแบบประมาณ3 location ก็คือมีตรงที่กำแพงแล้วก็เป็นซีนแบบเหมือนโกดังแล้วก็ซีนที่ถ่ายซีนแรกที่มันเป็นซีนแบบสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับโอลิมปิกอะซีนสวยมากแล้วก็แบบ3ชุด เป็นแบบเป็นวิ่งน่าจะเป็นการหลบหนีของทั้งไม่รู้ว่าหนีความจริงหรือว่าหนีคนมาตามล่าด้วยนะมีทั้งตัวซาวเวอร์ก็วิ่งตัวสวีทก็วิ่งแล้วก็ตัวชุดสีขาวเสื้อสีขาวก็วิ่ง แบบชอบซีนนี้มากอะซีนอลังการมากแบบ คือวิ่งแต่ละ location แล้วแต่ละ location ก็มีหลายๆชุดด้วยทุกคนโอ้แล้วก็เสื้อสีขาวค่ะเนี้ยเราเห็นคำของเสื้อสีขาวอ่ะอันนี้บอกออกก่อนเนาะว่าเรากดแปลแบบเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันแปลถูกหรือเปล่าเพราะเราไม่รู้ว่าคือภาษาอะไรอ่ะแต่ว่าเหมือนเราพอเรากดอ่ะมันแปลว่า ขอให้พวกเขาเมตตาเราเหมือนเป็นแบบเป็นคำแบบ เป็น quote หรือเป็นอะไรสักอย่างแบบประมาณว่าขอให้พวกเขาเมตตาเราอะไรเงี้ยมันดูเป็นคำที่แบบขอให้พวกเขาเมตตาเรา เหมือนเป็นคำที่ตัวละครอยากจะบอกทุกคนน่ะ มาต่อมาอันเนี้ย ซีนเนี้ยเป็นซีนที่ตัวซาวเวอร์ขับรถเรารู้สึกว่าหลังจากซีนนี้เป็นซีนย้อนกลับ เหมือนแบบว่าพอซีนขึ้นรถแล้วอะทุกคน มันเหมือน แบบว่าตัวซาวเวอร์รู้ความจริงแล้วกำลังจะหลบหนีออกไปแล้วอะ หลังจากแบบที่ทำทุกอย่างจบหมดแล้วหลังจาก เหตุการณ์นี้เรารู้สึกว่าหลังจากเหตุการณ์รถตรงเนี้ยมันคือเหตุการณ์ที่ซาวเวอร์เล่าความย้อนหลังไปแล้วอะ ก็คือยู เม็ดยากับสีน้ำเปลี่ยนไปจากสีเขียวเป็นสีแดงแล้วก็ยูก็คือเฉลยว่า วูใช่ไหมคำถามคือวู แล้วก็ซาวเวอร์ คำถามคือ you ใช่ไหมคะ ตั้งแต่เม็ดยาครั้งแรกแล้วก็เป็น sour หรือ sweet แล้วก็เขาก็ตอบว่า you นั่นแหละค่ะ คือทั้ง sour แล้วก็ sweet แล้วก็คือคนที่ใส่หน้ากากนั่นเอง แล้วก็เนี่ยมันก็จะยิ่งแบบเหมือนเฉลยเข้าไปอีกว่าตอนที่พลิกอะคือเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วอะซีนพลิกอันเนี้ยก็คือตั้งแต่เขาเห็นการ์ดครั้งนั้นแล้ว แล้วเขาแบบว่า ไม่ยอมบอกความจริงกับเพื่อนร่วมทีมอะจำได้ใช่ไหมซีนที่แบบว่าเขาหยิบการ์ดขึ้นมา แล้วก็มันจะมี part ของแบบ มีแบบซีนที่มีเพื่อนร่วมทีมอยู่เยอะๆ แต่เขาไม่ยอมบอกความจริง เพราะว่าจริงๆแล้วเขารู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าพอเขาพลิกการ์ดขึ้นมา ก็คือ Sweet ก็คือคุณนั่นแหละ เป็นชายแบบภาพหน้าตัวเองอะชอบซีนนี้มากสวย แล้วก็ทุกคนเห็นไหม ก็คือ พอแบบว่าตัวนักสืบอะมาที่ location เสร็จใช่ป่ะ แล้วพอเขารู้ตัวเองว่าตัวเองอะเป็น Sweet อะ เขาก็แบบ เปลี่ยนตัวเอง ก็คือถอดแจ็คเก็ตพลิกเข้ามากลายเป็นนักสืบแล้วก็ เหมือนก็เป็นเฉลยแล้วว่าตัว Sour ตัว Sweet หรือตัวน้องแบม หรือตัว คนคุณนักสืบก็คือคนคนเดียวกัน เหมือนแบบเขาเริ่มรู้ความจริงมาเรื่อยๆ แล้วก็แบบเริ่มสับสนจนรู้ความจริง แล้วก็ยอมรับให้ได้ว่าตัวเองนั่นแหละ ก็คือ หน้ากาก แล้วก็ซีนนี้ พอเขารู้ความจริงใช่ป่ะหลังจากที่เขาเปลี่ยนตัวเองจาก Sweet เป็น Sour เสร็จ เขาก็ทำมาเป็นถ่ายภาพทำมาเป็น ฉันเพิ่งมาถึงที่นี่ แล้วก็ตัว Sweet อะหนีไปแล้ว เนี่ยฉันกำลังมาเก็บหลักฐาน ฉันก็ถ่ายไปเรื่อยๆ กลายเป็นแบบว่า เขาก็คือหลอกทีมทุกคนว่า ตัว Sweet หนีไปแล้ว แล้วก็เหลือแต่เขาที่มาเจอ แล้วก็ถ่ายคลิปหลักฐานเอาไว้ โอ้โห ซีนเจ๋งมากอะชอบมาก ชอบความแบบพลิกตรงเนี้ย แล้วก็มันจะมาที่ซีนนี้แบบเป็นซีนแบบเต้นสวยมาก เรารู้สึกแบบถึงความแบบ feeling ของความแบบปลดปล่อยความรู้สึกแล้วอะคือเหมือนแบบว่า เหมือนเขารู้ความจริงแล้วเขายอมรับได้แล้วเขาก็แบบ เหมือนหนีมาได้แล้วอะมันก็จะเป็นซีนแบบความปลดปล่อย แล้วก็มันจะมีซีนขับรถด้วยแต่เราลืมเอามาแทรกก็คือมันจะมีซีนขับรถ ซีนแบบขับรถ อยู่ริมทะเลใช่ป่ะบนเขาอะแล้วก็มันจะเป็นซีนพวกแบบซีนพวกอย่างเงี้ยซีนที่เต้นแบบอยู่บนโขดหินอะเราก็เลยบอกว่าเราตั้งแต่ซีนขึ้นรถที่เราบอกอะว่าตอนนั้นอะ มันจะเป็นซีนย้อนกลับอะนั่นแหละพอเขาขับรถตรงนั้นแล้วเขาขับรถหนีออกมาเลยอะ ก็คือประมาณนั้นก็กลายเป็นว่าเหมือนตอนนี้ก็น่าจะแบบทุกคนน่าจะยังไม่รู้ความจริงว่า ตัวนักสืบก็คือตัวสวีทนั่นแหละแต่ว่าทุกคนน่าจะรู้แค่ว่าสวีทหนีไปแล้วแล้วก็นักสืบคนนี้ก็แบบ มาตามเก็บหลักฐานแบบมาไม่ทันอ่ะเขาหนีไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แอปทำเป็นเก็บหลักฐานอะไรเงี้ยโคตรเจ๋งสวีทและ Sour นายเจ๋งมากเนี่ยแล้วก็จบก็คือ Sour and Sweet แล้วก็ใส่แว่นแล้วก็แบบ ฉันคือผู้ชนะของแคมเปญนี้ ก็ประมาณนี้อะค่ะก็ต้องบอกก่อนว่า ชอบมากมันแบบ story มันเยอะมากแล้วก็เรื่องราวมันเจ้มจนอะแล้วมันก็ค่อยๆเฉลยออกมาอะไรเงี้ย แล้วก็ภาพสวยมากซีนเยอะมากแล้วสวยมากแบบต้องยอมรับว่า เขาใช้ location เยอะมาก ใช้เสื้อผ้าเยอะมากหลายๆซีนแล้วก็ใช้ความแบบเรารู้สึกแล้วว่าต้องถ่ายเยอะมากๆอะเพราะแต่ละซีนมันมีการแบบว่า location เดียวกันซีนเดียวกันแต่มีหลายแบบหลายมุมหลายการเปลี่ยนชุดคือแบบ ต้องคือชอบ คุณภาพโคตรๆแล้วก็แบบ ดีใจที่ได้เสพงานคุณภาพแล้วก็สนุกกับการ ดู MV มากขนาดนี้ แล้วก็บอกก่อนว่าทั้งหมดอ่ะมันเป็นความคิดเห็นของเรามันอาจจะแบบว่าไม่รู้หรอกว่าถูกหรือผิดแต่ว่าก็ มันเป็นความตีความของเราเนอะทุกคนก็อาจจะตีความได้ไม่เหมือนกันขนาดเราเองเรายังต่อสู้กับตัวเองเลยว่าซีนหนึ่งที่เราดูอ่ะเราครั้งหนึ่งเราดูแล้วเราตีความอีกแบบนึงพอเราดูอีกรอบนึงเราก็ตีความอีกแบบนึงอะไรเงี้ย ซึ่งเราดูหลายรอบ <laughs> ดูหลายรอบมากโอเคค่ะวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe แล้วก็ไปดู MV กันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ